สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 25 มีนาคม 2565 มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะว่า แนวทางเราเข้าตัวไหนกันบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนแนวทางเลขธูปน้องแมวมาแล้วเด้อจ๋าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวให้ดูนะคะ ผลที่ออก6ตัวเนาะก็คือ8 080172นะคะแอดสรุปทั้ง6ตัว5ตัว4ตัวเนาะส่วน3ตัวบนเหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ0880แอดก็หลุดไปเนาะดูมี7060มา80พี่น้องเอ๋ย ล่างของ4ตัวก็คือ0101แอดก็หลุดไปเนาะไปไวหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าแอดเลิกงานค่ำเนาะวันนี้ ส่วนบนนะคะ172 72เข้าชุดกันตรงๆเนาะพี่น้องจ๋าดูแอดให้ไป287ถ้าตรง8เป็น1เราได้โต๊ดเด้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็แนวทางเลขธูปน้องแมวงวดที่แล้วที่แอดให้ดูมีใครได้มั่งเนาะ งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้มาแล้วนะคะพี่น้องจ๋ามาแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่แอดไม่ค่อยชัดนะคะพี่น้องจ๋าดูเอาเด้อดวงใครดวงมันนะคะ มาดูแนวทางของวันที่25นะคะ เลิกงานค่ำพี่น้องเอ้ยคือเก่า รีบบานตอนเย็นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทันไหมเนาะ25โอ้ยแห้งฝ่าวแห้งคืดเดือนบ่ออกพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนานะคะ ชุดโค้งสุดท้าย เน้นก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องจ๋า เรามาดูกันนะคะสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะคะ แอดก็จะเน้นไปที่19นะคะ90 89 นะคะ สำหรับชุดกันเนาะชุดกันก็จะมี18 65 53 32นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ส่วนชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัว819ตัดเอานะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ตัดได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ9 890นะคะ890แล้วก็แอดขอใส่ตัวคู่นี้นะคะพี่น้องจ๋า632นะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ๋า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวเอานะคะ6เท่ากับ9เด้ออันนี้ ถ้าชอบก็กลับหัวด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูแนวทางเลขธูปเนาะแอดให้ดูแนวทางเลขธูปนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเลขธูปอันนี้คือแอดตัดแล้วเนาะพี่ๆเห็นเป็นตัวไหนเนาะตัวกลางแอดยิ่งตาไม่ดีอยู่นะคะ แคปไว้แล้วก็ไปขยายดูเด้อพี่น้องจ๋า แอดก็มองไม่ค่อยชัดเนาะ ขาวไปปะนี่ จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวเรามารุ้นกันเนาะว่า แนวทางชุดโค้งสุดท้ายจะเข้ากี่คู่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ